สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ทรงเป็นยากๆจั่งใดดอกยายฉิม <laughs> ยากขายผลไม้ ลูกค้ามาเอาผลไม้พี่น้อง อุ้ย ขายดีคัก ยากกันมายึ่งมายืดตายแล้ว ข้อยสิมีแฮงไปเก็บบ่นี่ เปิดตลาดปุ๊บ บ่ทันได้ฮอด 10 นาทีพี่น้องจ๋า ขายดีอีหลี มา มากินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ อยากได้ฟิลแบบอยู่ตลาดจตุจักร ยายฉิมก็เลยสิกินก๋วยเตี๋ยวแบบถ้วยละ 10 บาท ถ้วยละ 10 บาทนะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวคู่กับกาแฟ มื้อนี้เป็นฟ้าวๆเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าอันยายฉิมเข้ากะดึกเนาะ ไปเก็บหมากไม้มา สั่งหมากไม้ลงขายตลาด แล้วก็ตอบคอมเมนต์ลูกค้า เฮ้ย ขายดีอีหลี ลงบ่ทันได้ฮอด 10 นาทีพี่น้อง ตึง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  ขับรถมา <laughs> ขับรถมาเอาเลย ขับรถมาเอา บ่พอสั่งตื่มอีกพี่น้อง สิเอาฮอด 10 กิโล บอกว่า โอ้ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆเด้อลูกค้า สิเฮ็ดเป็นบ่น้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ 10 บาทนี่พี่น้อง อันแนวลวกก๋วยเตี๋ยว ปกติอยู่บ้านเฮาเขาเจ้าสิลวกเส้นก่อนแม่นบ่ ลวกเส้นแล้วก็จั่งค่อยลวกผักใส่ ยายฉิมสิลวกผักก่อนบัดนี้ ลวกผักก่อนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านยายฉิมเฮ็ดแปลกกว่าไทบ้านเด้อ ใส่ไข่พร้อม ซุมเจ้าเคยเห็นอันปอเปี๊ยะทอดช็อกโกแลตบ่พี่น้อง <laughs> ทอดปอเปี๊ยะดำปี๋เลย ไปค่ะ เราไปตักก๋วยเตี๋ยวชามละ 10 บาทกัน มื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นไก่ ถ้วยละ 10 บาทพี่น้องมันแม่นบ่ล่ะ มันก็ได้หลาย มันก็ส่งได้หลาย เราก็จะปรุงกันแบบ อย่างนี้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลไป 1 ช้อน ใส่พริกป่นก่อนพี่น้อง พริกป่นข่อยเผ็ดข่อยต้องใส่ทีละหน่อย อุ๊ย ลืมผงนัว ใส่ผงนัว เอาใส่หมดหั่นละ กะยักกะย่อนหลาย ใส่หมดหั่นละ อันนี้น้ำส้มเป็นน้ำส้มสายชูของยูนี่นะคะ เป็นน้ำส้มสายชูที่ทำมาจากแตงกวา โอ้ย หม้อเดือดปุดๆเลย ช้อนก๋วยเตี๋ยวของข้อยก็จะเป็นช้อนบ้านนอก เขาเอิ้นบ่วงพี่น้อง บ้านข้อยเอิ้นบ่วง บ้านเจ้าเอิ้นอิหยัง ลูกชายข้อยเอิ้นช้อนบ้านนอก ลูกชายบอกว่าอีแม่ เอาช้อนบ้านนอกมาให้แหน่ ข้อยเลยว่าเฮ้อ ช้อนบ้านนอกมันเป็นแบบใดล่ะลูก แม่บ่รู้จักว่าซั่น เอาอีแม่คือบ่รู้จักลูกว่า ลูกย่างไปหยิบมาให้เบิ่ง อ้าว อ๋อ ช้อนบ้านนอก บ้านเฮาเอิ้นบ่วง ลูกข้อยเอิ้นช้อนบ้านนอก <laughs> มาจ้ะ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน ขายหมากไม้แล้วเฮาก็หาแนวกินตัวบาดนี้ ถ้วยละ 10 บาทพี่น้อง เอาถ้วยน้อยๆนี่คือจั่งเฮากินอยู่ตลาดจตุจักรนั่นแหม อยาก โอ้ กลับเมืองไทยสิไปซื้อถ้วยกาไก่มาบ่ฮึพี่น้อง ถ้วยน้อยๆ ลายมันงามเลยถ้วยกาไก่น่ะ ข้อยว่า ข้อยมาเห็นถ้วยอยู่เมืองนอกแล้ว ถ้วยเขาเจ้าบ่มีลายมีหยังมันก็ เออเนาะ ไปเอาถ้วยกาไก่มาแต่บ้าน มาแต่เมืองไทยจักสองใบมาไว้ถ้ากินก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้บ่กินเป็นกะละมังเด้อจ้ะ <laughs> กินเป็นถ้วย ย้านกินบ่หมด นัวแล้ว นัวแล้ว ใส่ผงชูรสนัวแล้ว กินกับผักสดพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวผักสด มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวหยังบ่ทันเลย ยากขายของ ช่วงหน้าเห็ดหน้าหมากไม้จะเป็นประมาณนี้ค่ะคุณยายฉิม เก็บหมากไม้มาจากในป่าปุ๊บ หมากไม้บางชนิดเราต้องมานั่งทำความสะอาดกันดึกดื่นเที่ยงคืนเลยกว่าจะได้ขายกว่าจะได้นอนเนาะ ก็จะยากอยู่ช่วงนั้น ไปเก็บหมากไม้สองมื้อ มื้อวานกับมื้อนี้พี่น้อง ขายแล้วได้เงิน 200 ยูโร ได้เงินเกือบหมื่น <laughs> ได้เงินเกือบหมื่นนะ สองมื้อได้เงินเกือบหมื่นก็ถือว่าไปย่างหาเงินฟรีในป่ามันก็คุ้มค่าเมื่อยอยู่พี่น้อง ก่อนสิไปเฮ็ดงาน 3-4 ชั่วโมง แล้วแต่ว่าผลไม้มันน้อยมันหลายนะ ถ้าผลไม้น้อยเราก็ย่างโดนแหน่ ถ้าผลไม้หลายเราก็ย่างแป๊บเดียวก็ได้แล้วจ้ะ 5 กิโล 6 กิโล มื้อนี้ มื้อวานไปได้มา 7 กิโลนะคะ ขายไปหมดแล้ว มื้อนี้ได้อีก 3 กิโลครึ่ง แต่ว่าที่เก็บมามื้อวานน่ะ จริงๆ แล้วมัน 7 กิโล มันต้องได้เงิน 140 ยายฉิมน่ะเอาหมากไม้ให้ลูกค้าผิด ลูกค้าสั่ง 4 กิโล ยายฉิมให้ไป 5 โลครึ่ง <laughs> บ่กล้าทวงเงินเขาเจ้า แต่ว่าลูกค้านั่นเป็นคุณลุงสามี ก็เลยเอาเลยตามเลย เดี๋ยวเก็บหมากไม้เสร็จ ลาวก็ซื้อเครื่องดื่มมาให้ดื่ม แล้วก็ซื้อไวน์มาให้ คุณปู่นั่น เพิ่นมักซื้อไวน์มาให้ เวลาเก็บหมากไม้ให้เพิ่น เพิ่นบอกว่าขอบคุณในความขยัน ญาติพี่น้องสามีเพิ่นก็สนับสนุนดีดีพี่น้อง สนับสนุนเฮาดีดี เห็นเฮาเป็นคนขยัน หมากไม้ขายบ่ออก หรือว่าขายบ่หมด เหลือเท่าใด ถ้าบ่มีลูกค้ามาซื้อ เพิ่นมารับซื้อเอาหมด แล้วก็มื้อนี้ลูกค้ามารับหมากไม้ว่างหัน มาถามว่าถังใหญ่ๆใส่ได้จักกิโล ถังใหญ่ๆน่าสิเป็น10กิโลนะพี่น้อง เอ้ยถึงบ่เนาะ เพราะว่าถังน้อยมัน5กิโล ถัง10ลิตรนี่มันน่าจะประมาณ10กิโลนะทุกคน เพราะว่าไอ้หมากละกาหรือว่าหมากยมป่าน่ะน้ำหนักมันจะหนักกว่าหมากไม้ชนิดอื่น เพราะว่ามันมีน้ำเยอะ อันนี้เป็นลูกชิ้นไก่เด้อจ้ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นไก่เฮ็ดเอง อยากมีอัน กะปิ คุยกับบักพริกสดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิแซ่บ มื้อนี้ FC สงสัยสิไปสืบข่าว แก๊ง ผ้าถุงส้ม <laughs> สงสัย FC มื้อนี้ไปสืบข่าวแก๊ง ผ้าถุงส้ม มื้อนี้ขึ้นตะเวนนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้เข้ากะดึก ไปฟ้าวไปเฮ็ดงาน เข้าป่ามื้อนี้ บ่ตั้งไลฟ์สดเลยพี่น้องเพราะว่า ไปเก็บกับหมู่ <laughs> ไปเก็บกับหมู่ย้าน เก็บบ่ทันเพิ่น ย้านเพิ่นเก็บนี้หมดนี้จาก เลยงดไลฟ์สดในป่าเลยมื้อนี้ ตอนแรกว่าสิกิน ข้าวกับปลาแดกบองลวกผักพี่น้องเลยเอา กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่ามันง่ายดี ปลาแดกบองจงไว้ถ้าห่อไปกินในป่าพี่น้อง กินข้าวกับปลาแดกบองในป่ามันแซ่บกะด้อ ทอดไข่ไปนำต้มไข่ไปนำ รอบหน้าจะทอดปลา ปลารส ปลารสหรือปลาหมุยกูนี่แหละ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจเด้อจ้ะ ช่วงนี้เป็นวุ่นวายเด้อพี่น้องเพราะว่า เห็ดก็ออกหมากไม้ก็สุกยายฉิมจักสิแล่นหัวด่วนไปทางไหนอยากจะแยกร่างได้ คันแยกร่างได้นี่สิเทิงเข้าป่าเก็บเห็ดเทิงเก็บหมากไม้พู้นล่ะ ขอบคุณนะคะ 1,100 ล้านดวงใจ กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ ให้ชื่อมันว่าก๋วยเตี๋ยว10 บาท เอาถ้วย10 บาทมาแล้ว ลวกอีกก่อน กินอีกแค่ถ้วยกันได้อพี่น้อง กินสองถ้วยเลย กินก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยเลยนะคะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เฮาก็กินให้มัน จุกๆไว้ก่อน พาไปเบิ่งวิวหน้าบ้าน ตอนนี้ทุ่ม 19 นาทีพี่น้อง ฟ้าวออกจากป่ามา คันบ่ฟ้าวออกจากป่าคือสิได้หมากไม้หลายกว่านี้อยู่ ฟ้าฮ้องอย่างบักแฮง อยู่ในป่า ตกกระจาย ตกกระจายฟ้าฮ้อง เลยฟ้าวแล่นออกจากป่า สวนน้อยหลังบ้านนะคะ ลมก็แฮงเด้พี่น้อง ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมา โตเหม็น มันแล่นข้ามถนนพี่น้อง โอ้ย เหยียบมันเหยียบโตเหม็น มื้อก่อนนั่นไปบ้านพักตากอากาศอะ ไปเจออัน เขาเอิ้นหยังเกาะ หมาจิ้งจอก ตัวน้อยๆ ดังแหลมๆ ปากแหลมๆ ยืนอยู่ริมถนน สัตว์ปงสัตว์ป่าเยอะนะ อยู่ฟินแลนด์ อยู่โซนที่ข้อยอยู่นี่นะ โชคดีว่าบ่พ้อกวาง บ่พ้อหยัง ฟ้าใสๆ มื้อนี้ แต่ว่าตอนอยู่ในป่าฟ้ามันฮ้องแฮง ยายฉิมก็เลยย้าน เลยฟ้าวแล่นออกมาจากป่า มื้อนี้บ้านข้อยบ่มีลมเลย ลมไปไสหมดนี่ โอ้ ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวคือแซ่บดีแท้ หูบถ้วยกันเด้อ ขออีกถ้วยหนึ่งนะคะ กินสองถ้วยนี้ กินสองถ้วยมื้อนี้จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว20 บาท กินก๋วยเตี๋ยวกับกาแฟพี่น้อง